ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะ มื้อนี้พ้อกับยายนวลค่ะ ช่องสองย่าหลานพาทำพาเที่ยวค่ะ มื้อนี้ยายนวลกลับมาจากวัดค่ะ ไปเฮ็ดบุญอยู่วัดกลับมาพอดี วันนี้ยายนวลมาเลาะน้ำนาค่ะ พี่น้องเอ้ย มาพ้อเห็ดปวกไก่น้อย หมู่บักใหญ่ มาเบิ่งเด้อค่ะ มาเก็บเห็ดปวกกับยายนวลค่ะ มาเบิ่งเห็ดปวกไก่น้อยนายายนวลหน่อยหลาย มาเบิ่งเอาค่ะพี่น้อง มาค่ะ ยายนวลสิพาไปเบิ่งค่ะ มาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย เคยเห็นบ่ค่ะแบบนี้ มาหลายคักหลายแน่แท้อีแม่ข่อยเอ้ย มาเก็บซอยกันเด้อจ้า จังใดสิเก็บหมดเนี่ย สงสัยออกมื้อคืนนี่ หรือมื้อวานนี่ค่ะพี่น้อง เบิ่งดูจ้า ยายนวลสิเก็บแบบใดล่ะ จังสิเก็บไปหมดค่ะ โอ้ย มาหลายคักหลายแน่แท้ มาเบิ่งเด้อจ้า ป๊าด พี่น้องเอ้ย มา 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 มาเก็บซอยยายนวลเนี่ยเด้อค่ะ ผู้ใดว่างๆ มาเก็บเด้อจ้า เนี่ย หลายคักหลายแน่ค่ะพี่น้อง อุ้ย เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่จ้า คือบ่แม่นเห็ดปวกจิกแน่เนาะนี่เนาะ หลายๆ แบบนี้ ปาดปาดปาดทางนี้ก็พอทางนี้พี่น้องเอ้ย คือหลายคักแท้เนาะบัดนี้เนาะ เบิ่งดูพี่น้อง อีกทางพุ้นก็เต็มอยู่จ้า มาเบิ่งเด้อค่ะ มาเบิ่งเด้อพุ้นน่ะ ว้าย มา มา มาเสีย หลายคักบ่พี่น้อง หลายคักบ่ค่ะ มาเก็บซอยยายนวลค่ะ มายายนวลสิพาเก็บบัดเนี่ย ว่าสิเก็บแบบใดมันจังสินี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งค่ะวิธีเก็บบัดเนี่ย สิใส่สูตรนี้ค่ะ เพราะว่ามันดอกน้อย เราต้องเอากรรไกรมาพร้อมพี่น้อง กรรไกรเก็บเลยค่ะ ค่ะ นี่แหละค่ะ คือหน้าตาของเห็ดปวกไก่น้อยที่ยายนวลเก็บมาเรียบร้อยจ้า ได้สองตะกร้าพี่น้อง มาเบิ่งได้จ้า แบบยายนวลก็ว่าสิล้างตัวสิแล้วค่ะ มันเก็บยากค่ะพี่น้อง ฝนตกลงมา มันก็ถืกฝนแล้วมันเก็บยาก มันเปียก ทั้งมดแดงก็แตกลงจากฮังมาบัดนี้ โอ้ย เก็บยากพี่น้องเลย กัดยายนวลนำมาฮอดบ้านค่ะ ค่ะ จังใดยายนวลก็ฝากขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้ยายนวล หากยายนวลอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายนวลกับน้องพลอยค่ะ ถึงน้องพลอยบ่อยู่ ถึงน้องพลอยไปเมืองนอกแล้วก็เป็นกำลังใจให้ยายนวลเลยนะคะ พ้อกันคลิปใหม่ค่ะ คลิปนี้สวัสดี